เงินแผ่นดินคือเงินของประชาชนทั้งชาติ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องรักษาเงินแผ่นดิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประภัสเฉลิมสินหิรันมาพร้อมกับคุณธนภัทรปัญญาเฟื่องค่ะ สวัสดีค่ะ คุณธนภัทรค่ะ
สวัสดีครับคุณนันประภัสครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.ทุกท่านด้วยครับ
ค่ะ คุณผู้ฟังคะอย่างที่เราทราบกันนะคะว่าเวลาเราคุยกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเจ้าหน้าที่แล้วก็วิทยากรกันทุกๆท่านเนี่ยเรื่องหลักๆที่เรานำมาคุยกันก็จะเป็นเรื่องของการตรวจสอบเนาะเพราะฉะนั้นก็คือต้องบอกเลยว่านี่คือภารกิจหลักของสตง.ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับจะพูดว่าเป็นการตรวจเงินแผ่นดินในความหมายกว้างๆเนี่ยก็ได้นะครับซึ่งการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินผลผลิตส่วนใหญ่ที่ออกมานะครับก็จะเป็นรายงานการเงินซึ่งจากสถิตินะครับในปีงบประมาณ 2565 ก็มีการตรวจสอบรายงานการเงินเนี่ยที่เป็นผลผลิตมากถึง 8,571 รายงานนะครับซึ่งคิดเป็น 55.83% ของการตรวจเงินแผ่นดินทั้งหมดนะครับแต่ส่วนที่น่าสนใจของรายงานการเงินเนี่ยก็จะอยู่ที่รายงานของผู้สอบบัญชีนะครับแต่คุณผู้ฟังครับถ้าเราเนี่ยได้เคยลองเปิดรายงานผู้สอบบัญชีดูเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีคำศัพท์หรือมีประโยคอะไรที่จะค่อนข้างเข้าใจยากอยู่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.ในวันนี้ครับก็จะพาท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับไปรู้จักกับรายงานของผู้สอบบัญชีแล้วก็กรณีศึกษาที่น่าสนใจนะครับซึ่งเราจะมาทำความเข้าใจกันว่ารายงานของผู้สอบบัญชีเนี่ยเป็นอย่างไรมีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับรวมถึงมันมีความสำคัญอย่างไรที่ผู้ใช้รายงานการเงินเนี่ยจะต้องให้ความสนใจนะครับโดยในวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณประวิทย์ ตันตราจินผู้ช่วยผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินจะมาเป็นวิทยากรให้ความรู้กับเราในวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนันทพัฒน์คุณธนพัฒน์
ค่ะอย่างที่คุณธนภัทรเกริ่นไว้นะคะบอกว่าคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องของตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยไหนๆจะคุยเรื่องคำศัพท์แล้วเราเอาเบสิกก่อนเลยละกันค่ะกับคำว่าตรวจเงินแผ่นดินเงินแผ่นดินคืออะไรตรวจเงินแผ่นดินคืออะไรยังไงคะ
ครับเอาง่ายๆนะครับบังเอิญคำว่าตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยเป็นที่มาของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินพุทธศักราช 2561 นะครับผมเลยอยากจะให้ความหมาย คำว่าตรวจเงินแผ่นดินตามคำนิยามในพระราชบัญญัตินี้ก่อนนะครับคือตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยหมายถึงการตรวจสอบการเงินของหน่วยรับตรวจ ซึ่งรวมถึงการ ตรวจการจัดเก็บรายได้การรับ การใช้จ่ายการใช้ประโยชน์ การเก็บรักษาการบริหารซึ่งเงินทรัพย์สินสิทธิและประโยชน์ของหน่วยรับตรวจรวมทั้งที่อยู่ในความครอบครองหรืออำนาจใช้จ่ายของหน่วยรับตรวจว่าเป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับมติคณะรัฐมนตรีและแบบแผนของทางราชการหรือไม่และตรวจว่าการใช้จ่ายเงินนั้นเป็นไปตามวัตถุประสงค์ประหยัดเกิดผลสัมฤทธิ์และมีประสิทธิภาพหรือไม่อันนี้ตลอดรวมถึงการตรวจสอบรายงานการเงินของหน่วยรับตรวจและแสดงความเห็นต่อผลการตรวจสอบนะครับเมื่อเรา มารับฟังความหมายของตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยรวมถึงการตรวจสอบรายงานการเงินตามที่คุณธนพัฒน์ได้เกริ่นไว้ด้วยนะครับผม
ค่ะแล้วตามที่คุณธนพัฒน์พูดนะคะพูดถึงการตรวจเงินแผ่นดินคือจริงๆแล้วมันมีการตรวจเงินแผ่นดินหลายๆด้านใช่ไหมคะมันหมายถึงการตรวจสอบด้านใดอะไรยังไงบ้างอะคะ
ใช่ครับคือการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยนะครับจะประกอบด้วยการตรวจสอบอยู่3ด้านนะครับคือการตรวจสอบด้านการเงินนะครับการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายและการตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงานสำหรับที่คุณธนพัฒน์กล่าวถึงเรื่องการตรวจสอบรายงานการเงินก็จะเป็นการตรวจสอบรายงานการเงินเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของการตรวจสอบด้านการเงินนะครับซึ่งการตรวจสอบด้านการเงินเนี่ยนะครับใน ตามประกาศคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินเรื่องหลักเกณฑ์มาตรฐานเกี่ยวกับการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยนะครับก็จะกำหนดความหมายนะครับของการตรวจสอบการเงินว่าคือการตรวจสอบแสดงข้อมูลทางการเงินของหน่วยรับตรวจว่าเป็นไปตามแม่บทรายงานการเงินรวมทั้งการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายที่มีผลกระทบต่อการกำหนดจำนวนเงินอันนี้ผมฟังแล้วผมว่ามันจะดูแบบมันจะดูวิชาการและก็งงๆผมจะอธิบายง่ายๆคือว่าการตรวจสอบรายงานการเงินเนี่ยคือทุกหน่วยนะครับหน่วยงานของรัฐทุกหน่วยเนี่ยจะมีการจัดทำนะครับรายงานการเงินเนี่ยประจำปีส่งให้สตง.และสตง.เนี่ยก็จะไปตรวจรายงานการเงินที่หน่วยรับตรวจนั่นแหละฮะจัดทำว่ารายงานการเงินดังกล่าวเนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานการบัญชีนะครับที่หน่วยงานนั้นๆเนี่ยถือปฏิบัติหรือไม่ซึ่งถ้าอธิบายง่ายๆก็คล้ายๆกับลักษณะเดียวกับที่ภาคเอกชนนะครับที่มีการจัดทำงบการเงินและมีผู้สอบบัญชีรับอนุญาตไปตรวจสอบนะครับงบการเงินเหล่านั้นเนี่ยว่าถูกต้องนะครับที่ตามที่ควรในสาระสำคัญตามมาตรฐานการบัญชีหรือเปล่านะครับอันนี้คืออธิบายง่ายๆตามหลักทั่วไปนะครับผม
ใช่ครับ ครับ ครับเราตรวจสอบรายงานการเงินนะครับก็เพื่อแสดงความเห็นต่อรายงานการเงินนั้นว่ามันถูกหรือไม่ถูกหรือยังไงอย่างนี้นะครับซึ่งก็จะออกมาในรูปแบบของรายงานผู้สอบบัญชีทีนี้อยากจะให้ท่านผู้ช่วยอธิบายเกี่ยวกับตัวรายงานของผู้สอบบัญชีครับว่าตัวรายงานเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรแล้วก็มันมีลักษณะใดบ้างอะครับ
ครับรายงานผู้สอบบัญชีนะครับรายงานผู้สอบบัญชีของสตง.เนี่ยผมจะอธิบายง่ายๆก่อนว่าจริงๆแล้วการตรวจสอบรายงานการเงินของสตง.เนี่ยก็ตรวจสอบในฐานะที่สตง.เป็นผู้สอบบัญชีของหน่วยงานของรัฐดังนั้นเนี่ยสตง.ก็จะตรวจสอบตามมาตรฐานการสอบบัญชีเช่นเดียวกับผู้สอบบัญชีเอกชนทำนะครับซึ่งรายงานการสอบบัญชีก็คือผลผลิตจากการตรวจสอบรายงานการเงินนั่นเองนะครับเพื่อเป็นการรายงานนะครับผลการตรวจสอบรายงานการเงินนั้นนะครับว่าได้มีการจัดทำบัญชีนะครับเป็นไปตามมาตรฐานการบัญชีที่หน่วยงานนั้นถือปฏิบัติหรือไม่อย่างเช่นถ้าเป็นหน่วยงานภาครัฐก็จะปฏิบัติตามมาตรฐานการบัญชีภาครัฐนะครับถ้าเป็นรัฐวิสาหกิจก็จะปฏิบัติตามมาตรฐานการบัญชีที่รองทั่วไปนะครับการตรวจสอบสตง.ก็จะเป็นการตรวจสอบเพื่อแสดงความเห็นว่าหน่วยงานนั้นน่ะจัดทำงบการเงินเนี่ย ถูกต้องตามที่ควรในสาระสำคัญตามมาตรฐานการบัญชีภาครัฐหรือมาตรฐานการบัญชีที่รับรองทั่วไปหรือเปล่านะครับซึ่งรูปแบบนะครับของรายงานผู้สอบบัญชีนะครับเราจะเห็นว่าองค์ประกอบในรายงานผู้สอบบัญชีเนี่ยนะครับจะมีเนื้อหาอยู่หลายย่อหน้านะครับ
ครับ
ย่อหน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นการระบุว่าความเห็นของผู้สอบบัญชีเป็นแบบใดต่อมาก็จะเป็นเกณฑ์ในการแสดงความเห็นแล้วก็จะมีข้อมูลเรื่องความรับผิดชอบของผู้บริหารและผู้มีหน้าที่กำกับดูแลรวมถึงความรับผิดชอบของผู้สอบบัญชีต่องบการเงินนั้นๆนะครับซึ่งความเห็นนะครับของรายงานผู้สอบบัญชีเนี่ยจะมี2รูปแบบใหญ่ๆแรกก็คือแบบไม่มีเงื่อนไข
ครับ
แบบไม่มีเงื่อนไขเนี่ยหมายความว่าพอเราตรวจแล้วเนี่ยก็คือไม่พบสิ่งที่ผิดปกติหรือเป็นเหตุให้เชื่อว่างบการเงินเนี่ยจะไม่ถูกต้องก็คือพูดง่ายว่า เราค่อนข้างจะมั่นใจว่างบที่เราตรวจเนี่ยมันก็ถูกต้องตามที่ควรในสาระสำคัญอันนี้จะแสดงความเห็นแบบไม่มีเงื่อนไข
ครับ
แบบที่2เนี่ยคือแบบที่แสดงความเห็นแบบที่เปลี่ยนแปลงไป
ครับ
พูดภาษาง่ายๆอันนี้เป็นภาษาวิชาการนะครับแต่เปลี่ยนแปลงไปพูดภาษาง่ายๆคือเปลี่ยนแปลงไปก็คือแบบที่ต่างจากแบบไม่มีเงื่อนไขนั่นเองฮะ
ครับ อือฮึครับ
คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเรามีแสดงความเห็นอื่นนอกจากไม่มีเงื่อนไขเราเรียกว่าความเห็นแบบที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ
ครับ
ซึ่งความเห็นแบบที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมีอยู่3แบบ
ครับ
แบบแรกก็คือความเห็นแบบมีเงื่อนไขนะครับ แบบมีเงื่อนไขนี้ก็หมายความว่าเราไปตรวจสอบแล้วเนี่ยพบว่ามีประเด็นนะครับหรือมีรายการใดรายการหนึ่งนี่ที่อาจจะมีการแสดงข้อมูลไม่ถูกต้องตามที่ควรหรือว่ารายการไหนมันอาจจะตรวจไม่ได้นะครับไม่สามารถหาหลักฐานได้ซึ่งเป็นปัญหาในบางประเด็นหรือบางรายการมันจึงมีเงื่อนไขในรายการนั้นๆแบบที่2การไม่แสดงความเห็นการไม่แสดงความเห็นหมายความว่างบที่เราตรวจเนี่ยนะครับในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยไม่สามารถหาหลักฐานที่เหมาะสมอย่างเพียงพอก็หมายความว่าเอาง่ายๆพูดภาษาง่ายๆคือตรวจไม่ได้เป็นส่วนใหญ่
อืมครับ อืมครับ
ในงบนี้ตรวจไม่ได้เป็นส่วนใหญ่แบบที่3คือการแสดงความเห็นว่ารายงานการเงินไม่ถูกต้อง
ครับ
พูดง่ายๆก็คือว่ารายการส่วนใหญ่ที่เราตรวจเนี่ยเราสรุปว่าผิดแล้วเรารู้ด้วยว่าผิดอย่างไรอันนี้คือไม่ถูกต้องนะครับก็จะเห็นว่าไอ้แบบที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยก็จะมีรายละเอียดนะครับแต่ถ้าลงรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีรูปแบบอะไรหลายๆอย่างค่อนข้างเยอะเลยครับอาจจะนำเสนอในช่วงต่อไปนะครับ
ค่ะพอตรวจสอบการเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วต้องทำออกมาเป็นรายงานเหรอคะ
ใช่ครับตามที่ผมได้เรียนแล้วนะครับว่าผลจากการตรวจสอบของสตงเนี่ยถ้าตรวจรายงานการเงินผลผลิตของการตรวจสอบเนี่ยนะครับก็คือรายงานของผู้สอบบัญชีรายงานของผู้สอบบัญชีเนี่ยจะบอกว่าจากที่เราตรวจเนี่ยนะครับรายงานการเงินที่ส่งมาให้เนี่ยแล้วเรามีความเห็นว่าไงรายงานการเงินเนี่ยมีการแสดงข้อมูลเนี่ยนะครับถูกต้องตามที่ควรในสาระสำคัญตามมาตรฐานการบัญชีหรือเปล่าคำว่าถูกต้องตามที่ควรหมายความว่ารายงานการเงินเนี่ยนะครับหนึ่งฉบับเนี่ยตาม concept มาตรฐานด้วยเนี่ยจะประกอบด้วยงบย่อยๆและข้อมูลอื่นๆดังนี้นะครับ อันดับแรกคือจะประกอบด้วยงบแสดงฐานะการเงินงบแสดงฐานะการเงินเนี่ยก็คืองบที่จะบอกว่าหน่วยงานนี้มีฐานะการเงินอย่างไรอันดับ2ก็คืองบแสดงผลการดำเนินงานซึ่งจะบอกว่าหน่วยงานนี้มีผลการดำเนินงานผลประกอบการเป็นอย่างไรมีกำไรขาดทุนมีผลการดำเนินงานเป็นบวกเป็นลบยังไงแล้วสุดท้ายเนี่ยที่เป็นองค์ประกอบสำคัญที่บังคับนะครับก็คือหมายเหตุประกอบงบการเงินเอาเป็นว่าถ้าสมมุติว่าเราไปตรวจรายงานการเงินเนี่ยเอาง่ายๆก็เหมือนกับเราเนี่ยไปเปิดดูบ้านของใครคนหนึ่งนะครับ
อืม
แล้วไปดูว่าในบ้านหลังเนี้ยมีอะไรอยู่ในบ้านบ้างไปดูว่ามีรถยนต์ไหมมีเฟอร์นิเจอร์ไหมไอ้รถยนต์เฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันเกรดไหนราคาอย่างไรมีลูกสาวลูกชายกี่คนหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับอันนั้นเนี่ยโปรดสังเกตนะจะมีคำหนึ่งที่คนนิยมใช้ว่า
ครับ อา
window dressing เห็นไหมครับก็คือ
อืม
ค่ะ
หมายความว่าถ้าเราอยากจะหลอกคนอื่นว่ากิจการเราดีอ่ะเขาก็จะไปตกแต่งตัวเลขให้มันดูดีๆก็เหมือนกับบ้านของคนทั่วไปนะฮะบางทีเขาอาจจะไม่ได้รวยหรอกฮะอาจจะเกือบจะล้มละลายแล้วแต่ก็ไปทำตกแต่งให้สวยไปยืมรถคนอื่นมาใส่ไปเอาอะไรมาตกแต่งบ้านให้ดูเหมือนมีคนมีสตังค์นะครับเพราะงั้นเนี่ยหน้าที่ของผู้สอบบัญชีเนี่ยคือการเข้าไปดูว่าไอ้บ้านหลังเนี้ยที่มีรถมีเฟอร์นิเจอร์นะครับหรือบ้านตัวเองตกลงเนี่ยเป็นของตัวเองจริงหรือเปล่าราคาเท่านั้นจริงหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
เพราะงั้นเนี่ยผลการตรวจสอบผู้สอบบัญชีก็เป็นการยืนยันว่าไอ้ข้อมูลทางการเงินที่แสดงเนี่ยมันถูกต้องจริงไหมนะครับน่าเชื่อถือไหมครบถ้วนไหมครับผม
ค่ะ ท่านผู้ช่วยประวิทย์คะคือถ้าเราเทียบเคียงกับของเอกชนเขาก็มีผู้ตรวจสอบบัญชีเนาะที่ต้องสอบ CPA เหมือนกันไหมอะ
การปฏิบัติหน้าที่ของสตงเนี่ยนะครับจริงๆแล้วปฏิบัติหน้าที่เช่นเดียวกับผู้สอบบัญชีเอกชนเลยเพียงแต่ว่าสตงเนี่ยเวลาสตงตรวจสอบเนี่ยสตงเนี่ยตรวจสอบในฐานะที่สตงเนี่ยเป็นผู้ตรวจสอบภาครัฐดังนั้นเนี่ยแม้เราจะปฏิบัติตามมาตรฐานการสอบบัญชีเช่นกันนะครับแต่ในการเซ็นรับรองเนี่ยถือว่าเป็นการเซ็นรับรองในหน้าที่ราชการนะครับผู้มีอำนาจที่เซ็นรับรองเนี่ยก็คือมีอำนาจตามตำแหน่งที่ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินมอบหมายเพราะจริงๆแล้วเนี่ยในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยนะครับหน้าที่และอำนาจในการตรวจสอบเป็นของผู้ว่าทั้งหมดแล้วผู้ว่าก็จะมอบให้รองมอบให้ผู้อำนวยการเนี่ยมีอำนาจในการเซ็นรายงานการเงินนะครับเซ็นงบนั้นๆนะครับเพราะงั้นเนี่ยผู้ลงนามนะครับในรายงานผู้สอบบัญชีก็จะลงนามโดยใช้อำนาจหน้าที่แทนผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินอย่างไรก็แล้วแต่เชื่อมั่นได้ว่าการตรวจสอบของสตงเนี่ยนะครับมีคุณภาพและมาตรฐานไม่น้อยกว่าเอกชนเนื่องจากสตงเนี่ยก็ปฏิบัติตามมาตรฐานการสอบบัญชีภาคเอกชนไม่พอนะครับสตงนี่ยังมากกว่านั้นอีกนะครับเพราะสตงยังต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์มาตรฐานเกี่ยวกับการตรวจเงินแผ่นดินที่คณะกรรมการกำหนดอีกและยังมีต้องปฏิบัติตามมาตรฐานการตรวจเงินแผ่นดินของหน่วยงานของรัฐ
ค่ะ
ครับ
รวมทั้งมันจะมีเขาเรียกว่าอีสายนะครับมาตรฐานการตรวจเงินแผ่นดินระหว่างประเทศอีกนะครับผม
ครับสรุปสั้นๆว่ารายงานผู้สอบบัญชีเนี่ยก็จะมีการแสดงความเห็นอย่างเช่นไม่มีเงื่อนไขมีเงื่อนไข งบการเงินไม่ถูกต้องหรืออาจจะไม่แสดงความเห็นนะครับแต่เราจะได้ยินอยู่2คำครับว่าสาระสำคัญนัยสำคัญอย่างเงี้ยครับทั้ง2คำนี้ครับเราดูยังไงว่ามันมีสาระสำคัญหรือไม่มีนัยสำคัญอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราถึงจะพิจารณาออกหน้ารายงานประเภทต่างๆอะครับ
ครับอันนี้เป็นคำถามที่ดีและมากเลยผมเชื่อว่าผู้ใช้งบการเงินที่อ่านรายงานผู้สอบบัญชีนะครับ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นของภาคเอกชนหรือของสตงเนี่ย
ครับ
น่าจะมีประสบปัญหาอย่างเดียวกันว่าอะไรเนี่ยอะไรอันนี้สาระสำคัญอันนี้นัยสำคัญคืออะไร
ครับ ครับ
อาจจะดูงงๆแต่ผมขออธิบายง่ายๆอย่างนี้นะอาจจะไม่พยายามใช้ศัพท์แสงวิชาการมากเพราะเกรงว่าท่านผู้ฟังอาจจะไม่เข้าใจนะครับความเหมือนของสองคำนี้นะครับที่เหมือนกันก็คือว่ามันสำคัญเหมือนกัน
ครับ ครับ อือฮึ
แต่ระดับความสำคัญเนี่ยแตกต่างกันอธิบายได้ว่าสาระสำคัญเนี่ยมาจากคำภาษาอังกฤษนะครับว่า materiality แต่นัยสำคัญเนี่ยมาจากคำภาษาอังกฤษว่า significant นะครับถ้าผมอธิบายตามมาตรฐานการสอบบัญชีก่อนเพื่อให้เข้าใจหลักเนี่ยคำว่าสาระสำคัญเนี่ยก็หมายถึงการแสดงหรือไม่แสดงข้อมูลใดๆที่คาดการได้ว่าจะมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจเชิงเศรษฐกิจของผู้ใช้งบการเงินนะครับซึ่งถ้าพิจารณาง่ายๆเลยเอาเป็นว่าถ้าดูว่ารายการไหนมีสาระสำคัญนะในงบดูง่ายๆก็คือจำนวนเงินต้องสูงอันดับแรก
อา อา ครับ
หรือว่าถ้าจำนวนเงินไม่สูงรายการนั้นอ่ะก็จะมีความสำคัญในลักษณะอื่นเช่นมีข้อกำหนดทางกฎหมายหรือมีข้อจำกัดหรือมีข้อตกลงอะไรเกี่ยวกับรายการนั้นทำให้รายการนั้นเกิดมีความสำคัญขึ้นมาดังนั้นเนี่ยการพิจารณาว่ามีสาระสำคัญไหมเนี่ยก็คือดูในรายการนั้นๆนะครับสำหรับคำว่านัยสำคัญจะปรากฏในรายงานของผู้สอบบัญชีอยู่2รูปแบบนะครับก็คือการแสดงความเห็นว่างบการเงินไม่ถูกต้อง
ครับ
และการไม่แสดงความเห็นนะครับถ้าเราไปดูในรายงานการเงินในรายงานผู้สอบบัญชีเนี่ยสองแบบนี้จะปรากฏคำว่านัยสำคัญนะครับ
อือฮึ
ข้อความเนี่ยเขาจะระบุอย่างนี้ครับเนื่องจากประเด็นที่ปรากฏหรือได้อธิบายในวรรคเกณฑ์ในการแสดงความเห็นว่างบการเงินไม่ถูกต้อง หรือเกณฑ์ในการไม่แสดงความเห็นนะมีนัยสำคัญพูดง่ายๆคำว่ามีนัยสำคัญเนี่ยแสดงว่ามันกระทบกับงบการเงินทั้งงบในภาพรวมนะไม่ได้กระทบเฉพาะบางรายการบางบัญชีนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อสักครู่ที่ผมอธิบายอาจจะกระทบรายการใดการหนึ่งเช่น
อืม อา ครับ
กระทบเงินฝากธนาคารกระทบที่ดินอาคารอุปกรณ์แต่สำหรับนัยสำคัญเนี่ยแสดงให้เห็นว่ากระทบรายการใหญ่ๆหลายรายการไปทั่วทั้งงบนะครับ
อืม
หรือที่มาตรฐานเรียกว่าแผ่กระจายนะครับดังนั้นเนี่ยข้อสรุปของผมง่ายๆอย่างนี้นะครับคำว่าสาระสำคัญคือกระทบรายการใหญ่ๆที่สำคัญนะครับแต่คำว่านัยสำคัญเนี่ยกระทบรายการที่สาระสำคัญเนี่ยหลายๆงบทำให้ทั่วทั้งงบเนี่ยมันมีผลกระทบนะครับคือพูดง่ายว่าสาระสำคัญพิจารณาเป็นรายการนะครับผลกระทบเป็นต่อรายการต่อรายการแต่นัยสำคัญเนี่ยกระทบต่อภาพรวมทั้งงบเลยนะครับเพราะงั้นระดับความสำคัญของนัยสำคัญเนี่ยคือพิจารณาว่ามันมีผลกระทบต่อภาพรวมทั้งงบนะครับครับ
อืมค่ะก็คือพอตรวจสอบบัญชีเสร็จเรียบร้อยทำรายงานก็ลักษณะของสตงคล้ายๆกับการตรวจของเอกชนแต่ว่าเป็นลักษณะของการใช้งบประมาณของรัฐสรุปแล้วก็คือถ้าให้คนที่ไม่ใช่ทำงานสตงทราบเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับเอกชนเนาะแต่ว่าด้วยงบประมาณของรัฐเนี่ยมันมีหลายๆแบบเลยทำให้การตรวจของสตงก็มีหลายๆแบบเช่นกันถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับคุณอนุปา
ค่ะ
ทีนี้เพื่อประกอบความเข้าใจอะครับอยากจะให้ท่านผู้ช่วยยกตัวอย่าง กรณีศึกษาที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับการออกหน้ารายงานที่เปลี่ยนแปลงไปไม่ว่าจะเป็นมีเงื่อนไขหรือไม่ถูกต้องรวมถึงไม่แสดงความเห็นนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมจะขออธิบายอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเคสที่มันมีผลกระทบที่แบบว่าดูแล้วเนี่ยมันจะได้เห็นภาพเลยนะครับว่ากระทบต่อหน่วยงานแบบว่าเอ้ยแบบที่ท่านอาจจะนึกไม่ถึงเลยนะครับอย่างเช่นว่านะครับสตง.เนี่ยเคยไปตรวจสอบนะครับรัฐวิสาหกิจบางแห่งนะครับแล้วพบการบันทึกรายได้ที่ยังไม่สามารถเข้าเกณฑ์รับรู้ได้ตามมาตรฐานผมยกตัวอย่างไปตรวจเจอว่ารับรู้รายได้นะครับแล้วก็บันทึกเป็นรายได้ค้างรับก็หมายความว่ารายได้ที่ยังไม่ได้รับเงินนะฮะ
ครับ ครับ
เป็นจำนวนเงินหลายพันล้านบาทเลยนะครับแต่พอเราไปตรวจสอบในรายละเอียดเอกสารเนี่ยปรากฏว่าไอ้รายได้ที่ไม่ได้บันทึกเนี่ยหลายพันล้านเนี่ยปรากฏว่าเป็นรายได้ที่ยังไม่สามารถรับรู้ได้ตามมาตรฐานนะครับเมื่อพบอย่างนี้จะเกิดผลกระทบอะไรขึ้นครับก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นก็แสดงให้เห็นว่างบแสดงผลการดำเนินงานที่แสดงกำไรอยู่
อือฮึ
3,000 ล้านจริงๆแล้วกำไรจริงอ่ะไม่ถึง
ครับ
3,000 ล้านหรอกครับ
อืมครับ
บางทีอาจจะเหลือสัก100 ล้านหรือบางครั้งเนี่ยถึงกับขาดทุนเลยแล้วอันตรายที่เกิดขึ้นคืออะไรครับอันตรายที่เกิดขึ้นก็คือว่ารัฐวิสาหกิจส่วนใหญ่เนี่ยเอาข้อมูลตามรายงานการเงินพวกนี้ ไปใช้ในการทำประโยชน์ในการตัดสินใจหลายอย่างผมยกตัวอย่างเช่นเอาไปใช้ประเมินผลการดำเนินงานนะครับหรือเอาไปใช้เป็นเกณฑ์ในการพิจารณาว่าต้องได้โบนัสเท่าไหร่นะครับซึ่งอย่างหน่วยที่ผมตรวจเจอเนี่ยปรากฏว่าในการที่รับรู้รายได้ไม่เหมาะสมเนี่ยเกิดผลกำไรมากขึ้นมากขนาดนี้มีผลทำให้หน่วยงานนั้นเนี่ยได้โบนัสถึง7 เดือนนะครับ
อืม
แต่เนี้ยพอเราตรวจสอบแล้วแจ้งข้อมูลไปยังผู้กำกับดูแลส่งผลให้ปรับลดโบนัสมาอยู่ราวๆแค่ประมาณเดือนเดียวเองฮะเพราะงั้นเนี่ยจะเห็นว่าการตรวจสอบของสตง.เนี่ยค่อนข้างมีความสำคัญนะครับเพราะว่ามีผลกระทบต่อตัวรายงานการเงินที่เขาเอาไปตัดสินใจเอาไปใช้ประโยชน์ทำอะไรซึ่งสุดท้ายเนี่ยผลกระทบเนี่ยมันก็จะกระทบกลับมาที่หน่วยงานและกระทบกลับมาที่รัฐบาลเองนะครับเพราะอะไรฮะเพราะเมื่อเกิดผลกำไรเนี่ยเขาก็ต้องนำส่งเงินให้รัฐถูกไหมฮะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่มีการไปจ่ายเงินปันผลเยอะหรือมีการบิดเบือนผลกำไรเนี่ยผลตอบแทนหรือเงินปันผลที่จะส่งให้รัฐเนี่ยก็จะลดลงมีอีกกรณีหนึ่งนะครับที่ผมได้เจอแล้วคิดว่าเป็นเรื่องที่ผลกระทบมากมายซึ่งผมคิดว่าท่านผู้ฟังเนี่ยอาจจะดูแล้วโอ้โหมันมีเหตุการณ์อย่างนี้ด้วยเลยครับเช่นเมื่อสัก2
ครับ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมไปตรวจเจอรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่งนะครับปรากฏว่าเขามีการรับรู้ค่าใช้จ่ายบางรายการอย่างไม่เหมาะสมนะครับซึ่งค่าใช้จ่ายรายการพวกนี้เนี่ยเป็นจำนวนเงินรวมกันแล้วเนี่ยเกือบหมื่นล้านนะครับ
อืมครับ
ส่งผลให้หน่วยงานนี้นะครับหน่วยงานนี้ก็จะมีการนำส่งรายได้แผ่นดินให้แก่รัฐเนี่ยต่ำไปเป็นหมื่นล้านเลยนะครับ
อืมครับ
ซึ่งอันนี้สตง.ก็ได้แจ้งไปที่หน่วยกำกับเหมือนกันนะครับสุดท้ายก็มีการประชุมหารือก็ทางหน่วยงานนี้ก็ได้นำส่งรายได้แผ่นดินให้หน่วยงานรัฐเพิ่มเติมเป็นกว่า 10,000 ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่ารายงานพวกนี้จะมีผลกระทบต่อคนนำข้อมูลในรายงานการเงินเนี่ยไปใช้ค่อนข้างมากนะครับแล้วที่ผมยกตัวอย่าง 2-3 กรณีนี้จะเห็นว่ารูปแบบในรายงานความเห็นในรายงานผู้สอบบัญชีของสตง.เนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ถ้าเป็นรัฐวิสาหกิจใหญ่ๆหรือเป็นหน่วยงานใหญ่ๆที่มีผลกระทบอย่างเงี้ยก็มักจะเป็นการแสดงความเห็นแบบมีเงื่อนไขนะครับมีเงื่อนไขว่า
ครับ
มีการแสดงข้อมูลที่ขัดต่อข้อเท็จจริง
อืม
ถึงแม้รายการนี้มันจะใหญ่มากนะครับแต่กระทบเพียงบางรายการในงบอย่างที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยก็จะกระทบรายได้หรือค่าใช้จ่ายนะครับเป็นแค่รายการ2รายการเพราะงั้นการแสดงความเห็นในรายงานผู้สอบบัญชีของเราเนี่ยก็จะเป็นแบบมีเงื่อนไขเท่านั้นเองนะครับแต่สำหรับกรณีการแสดงความเห็นว่ารายงานการเงินไม่ถูกต้องหรือการไม่แสดงความเห็นเนี่ยมันจะเป็นกรณีที่ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเรามักจะพบนะครับในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซะเป็นส่วนมากนะครับ
ครับ อืม
เช่นระยะช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับมาตรฐานการบัญชีของกระทรวงมหาดไทยมาเป็นมาตรฐานบัญชีภาครัฐขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะเห็นว่าหลายหน่วยเนี่ยนะครับก็จะไม่มีรายละเอียดของทรัพย์สินที่ดินอาคารอุปกรณ์หลายรายการให้ตรวจสอบเมื่อหลายรายการในรายงานการเงินส่วนใหญ่เราตรวจไม่ได้นะครับก็มีผลให้เราเนี่ยสตง.เนี่ยไม่ได้แสดงความเห็นต่อรายงานการเงินดังกล่าวนะครับแต่ถ้ามีกรณีที่รายการส่วนใหญ่เนี่ยตรวจได้แต่ผิดทั้งรายงานเช่นไปตรวจพบว่าเงินสดเงินฝากธนาคารเนี่ยปรากฏว่าอาจจะมีการบันทึกไม่ดีไม่ถูกต้องแล้วมีเงินสดเนี่ยหรือเงินฝากธนาคารเนี่ยแสดงรายการไม่ถูกต้องนะครับแล้วเราเคยพบนะฮะว่าองค์กรปกครองท้องถิ่นบางแห่งเนี่ยคือตัวเงินสดเงินฝากธนาคารและที่ดินอุปการอุปกรณ์เนี่ยที่ผิดเพียงรายการ2รายการเนี่ยเป็น
ครับ
8-90% ของงบนะครับอันนี้ก็มีผลทำให้เราเนี่ยแสดงความเห็นว่ารายงานการเงินไม่ถูกต้องเช่นกันนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับที่จะแสดงให้ท่านผู้ฟังได้เห็นภาพนะครับ
ค่ะด้วยเวลาที่จำกัดนะคะอยากจะให้ในช่วงประมาณ 1-2 นาทีนี้มีอะไรอยากจะให้ไว้เป็นข้อสังเกตทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งไหมคะเชิญเลยค่ะ
ครับผมการตรวจสอบเงินแผ่นดินของสตง.เนี่ยนะครับครอบคลุมทั้งเงินและทรัพย์สินของรัฐทุกประเภทนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการตรวจสอบรายงานการเงินเนี่ยซึ่งเป็นการตรวจสอบหนึ่งของสตง.เนี่ยผมเข้าใจว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะไม่แน่ใจว่าจะเห็นความสำคัญหรือเปล่านะครับแต่ท่านลองดูได้นะครับระยะหลังเนี่ยปรากฏข่าวตามสื่ออยู่บ่อยครั้งนะครับถึงการที่ผู้บริหารของหน่วยงานเนี่ยมีการตกแต่งงบการเงินคือมีการตกแต่งงบการเงินมีการทุจริตเนี่ยทำให้งบบริษัทเนี้ยที่ขาดทุนเนี่ยมีผลกำไรเป็นหมื่นล้านแล้วท่านเห็นไหมครับผลกระทบเนี่ยค่อนข้างร้ายแรงเพราะกระทบทั้งนักลงทุนกระทบทั้งเจ้าหนี้คนถือหุ้นกู้กระทบรวมไปถึงหน่วยงานของรัฐที่กำกับดูแลทั้งหมดเลยนั่นแสดงให้เห็นว่าการตรวจสอบรายงานการเงินโดยเฉพาะการตรวจสอบของสตง.ซึ่งตรวจสอบรายงานการเงินของหน่วยงานของรัฐทั้งหมด มีความสำคัญและจำเป็นมากเพราะการตรวจสอบดังกล่าวเนี่ยจะแสดงให้เห็นว่าเงินและทรัพย์สินของรัฐเนี่ยที่อยู่ในงบการเงินที่หน่วยเนี่ยแสดงให้สาธารณชนรับทราบเนี่ยมันถูกต้องครบถ้วนหรือไม่เพียงใดนะครับดังนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากว่าให้ทางหน่วยรับตรวจนะครับเจ้าที่ของหน่วยรับตรวจเนี่ยก็น่าจะให้ความสำคัญกับการตรวจสอบนะครับรวมทั้งประชาชนต่างๆเนี่ยก็อาจจะช่วยกันสอดส่องดูแลว่ามีอะไรผิดปกติไหมเอ๊ะหน่วยนี้มีทรัพย์สินมีอะไรที่ปรากฏอยู่แล้วทำไมไม่เห็นมีเลยอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าประชาชนนะครับมีส่วนร่วมช่วยกันตรวจสอบช่วยกันแจ้งเบาะแสนะครับผมเชื่อว่านะครับจะเป็นกลไกสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างการรักษาวินัยการเงินของรัฐนะครับและจะทำให้ทุกคนเนี่ยจะได้เกิดความภาคภูมิใจนะฮะว่าเรามีส่วนร่วมในการรักษาเงินแผ่นดินและทรัพย์สินของชาตินะครับดัง พระราชดำรัสของรัชกาลรัชกาลที่ 9 ที่ว่าเงินแผ่นดินนั้นคือเงินของประชาชนทั้งชาติครับ
ค่ะวันนี้ก็ได้สาระความรู้กันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของรายงานของผู้สอบบัญชีและกรณีศึกษาที่น่าสนใจนะคะก็ต้องขอบคุณค่ะวิทยากรของเราท่านผู้ช่วยผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินคุณประวิทย์ตันตราจินนะคะให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้และเช่นเคยค่ะถ้าสมมติคุณผู้ฟังอยากติดตามรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.นอกเหนือจากสื่อของวิทยุรัฐสภาทั้งสื่อดั้งเดิมคือทางวิทยุนะคะการฟังออนไลน์ที่ tpchannels.org ท่านยังสามารถเพิ่มช่องทางในการติดตามรับฟังได้จากสื่อของสตง.เช่นกันนะคะมีอะไรบ้างคะ
ครับสามารถรับฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงนะครับได้ทางช่องทางของสตงไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel นะครับหรือ Facebook Live นะครับในวันและเวลาเดียวกันกับที่ออกอากาศทางวิทยุรัฐสภานะครับนอกจากนี้ยังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารความรู้ต่างๆนะครับได้ทางเว็บไซต์ของสตงนะครับที่ www.audit.go.th นอกจากนี้ยังมีสื่อสังคมออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram Twitter หรือ TikTok นะครับโดย search ชื่อคำว่าสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินได้เลยครับ
เวลาหมดแล้วค่ะรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.ติดตามกันได้ทุกๆวันพฤหัสบดีหลังข่าวต้นชั่วโมงตอนช่วง 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งนะคะวันนี้วิทยากรของเราคุณประวิทย์ตันตราจินคุณธนภัทรปัญญาเฟื่องรวมถึงดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัญต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.ทุกวันพฤหัสบดีเป็นประจำทุกสัปดาห์